ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อยานันนลินพิทักษ์ทาผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจก็คือเรือกัตรี Pairat Janpum โค้ชที่ดูแลก็โค้ชต้อม แล้วก็โค้ชเดียว แล้วก็โค้ชระดับสูงขึ้นไปนะคะ ปัจจุบันก็ยังประกอบอาชีพค้าขายขายเครปญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็ทำพาร์ทไทม์กับ Unilever เนาะตำแหน่งในธุรกิจก็ Senior Business Partner <coughs> ก็สวัสดีทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามารับพลังดีๆกันแต่เช้า <coughs> ขออภัย อากาศหนาวมาก <coughs> ก็สวัสดีทุกท่านเนาะ วันนี้ก็ได้โอกาสเนาะได้รับโอกาสดีๆมาแบ่งปันข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆในหนังสือโรงเรียนสอนธุรกิจเนาะ เป็นหนังสือที่แบบว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบอยากจะช่วยเหลือผู้คนสำหรับนักธุรกิจ business อย่างเราเนาะ ทีเนี้ยก็มาแบ่งปันในต่อจาก part ของพี่โกเนาะ ต่อจาก part ที่แล้วน่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อผู้นำจะสื่อไปถึงจิตวิญญาณวิญญาณของคุณเนาะ การทำวิจัยเนี่ยเข้าการทำวิจัยเข้าร่วมประชุมธุรกิจเนาะ รับฟังการแบ่งปันประสบการณ์จากงานประชุมใหญ่ๆเนาะหลายงาน และผู้ที่มาแบ่งปันประสบการณ์เหล่านี้เนี่ย บางคนก็จะเป็นผู้ที่เยี่ยมยอดที่สุด การพูดของการการพูดของเขาได้ปลุกเร้าผู้คนให้ค้นหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในตัวเองเนาะ จากที่เราได้ฟังผู้นำหลายๆท่านเนาะ ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่เขาทำธุรกิจมาบ่อยครั้งเกือบเกือบทุกวันก็ว่าได้เนาะ ถ้าเราเข้าไปเรียนรู้น่ะ ผู้นำแต่ละท่านเหล่านี้เนี่ยเล่าเรื่องการเริ่มต้นการทำธุรกิจของเขาของพวกเขาจากมือเปล่า จนกระทั่งประสบความสำเร็จร่ำรวย และร่ำรวยเกิดขึ้นเกินกว่าความใฝ่ฝันเดิมของเขามากมายเนาะ วิธีการทำธุรกิจนั่นก็คือการพัฒนาความเป็นผู้นำ ยังเคยอ้างคำกล่าวว่าเงินมักจะไหลไปหาคนที่เป็นผู้นำเนาะ ถ้าถ้าคุณอยากได้เงินวิธีง่ายๆก็คือพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำ บริษัทดำเนินธุรกิจด้านการตลาดแบบเครือข่ายที่ดีที่สุดเนาะ จะมีการอบรมที่เน้นการฝึกฝนผู้ที่เป็นผู้นำมากกว่าจะเป็นการมากกว่าที่จะ <coughs> เป็นพนักงานขายเนาะ การการพูดโดยสื่อไปที่อารมณ์ของความความกลัวและความยากความอยาก คนส่วนใหญ่ในทุกวันนี้เนี่ย ซึ่งหมายรวมทั้งคนที่พวกเรารู้จักว่าผู้นำด้วยนั้น มักสื่อแบบอารมณ์ถึงอารมณ์ พวกเขามักจะพูดถึงความกลัวหรือความอยาก คนที่สื่อ คนที่สื่อแบบอารมณ์ถึงอารมณ์ก็มักจะพูด เช่นว่ามีทั้งหมดสิบ สิบหัวข้อเนาะที่เราจะจะได้ยินกันนะเนาะ ข้อที่หนึ่งก็คือถ้าเธอทำคะแนนได้ดี ถ้าทำคะแนนได้ไม่ดี เธอก็จะไม่ได้งานที่ดี ข้อที่สอง ถ้าเธอไม่มาทำงานตรงเวลา เธอก็จะถูกไล่ออก ซึ่งต่างต่างจากธุรกิจของเราเนาะ อันนี้อาจจะเป็นในมุมมองของงานประจำหรืออะไรงานอื่นนะเนาะ ข้อสาม ถ้าคุณเลือกผม ผมก็จะดูแลรักษาผลประโยชน์จากโครงการประกันสังคมให้กับคุณ ข้อสี่ เอาปลอดภัยไว้ก่อน อย่าเสี่ยงอะไรที่จะที่ที่ไม่จำเป็น ห้า ทำธุรกิจร่วมกับผมแล้วคุณจะรวย ข้อหก ผมจะบอกวิธีลัดให้คุณ ข้อเจ็ด ทำตามที่ผมบอก ข้อแปด ก็อย่างที่คุณรู้แหละว่าสถานการณ์ของบริษัทตอนนี้ไม่ค่อยดี ถ้าไม่อยากถูกไล่ออก ก็อยู่เฉยๆดีกว่า ข้อเก้า คุณไม่มีวันอยู่ได้หรอก ใครจะจ่ายให้คุณได้มากเท่ากับเรา ข้อสิบ คุณมีเวลาเหลืออีกเพียงแปดปีที่จะเกษียณแล้ว อย่าทำอะไรบ้าๆเลย อันนี้หลายๆ หลายๆคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนาะ อุตสาหกรรมอาจจะเป็นทำงานโรงงานงานบริษัท หรือว่างานออฟฟิศ ก็จะได้ยินได้ยินประโยคเหล่านี้บ่อยมากเนาะ ที่ไม่ใช่เป็น เป็นธุรกิจของตัวเองอะเนาะ เป็นลูกจ้างเนาะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งรูปนะคะ เราจะสื่อรูปนี้ถ้าเราดูดีๆเนาะ ก็คือผู้พูดเนี่ยกับผู้ฟังเนี่ย อารมณ์จะสื่อถึงอารมณ์เนาะ ในรูปแรกเนาะ การสื่อใจจากใจถึงใจเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ส่งถึงจิตวิญญาณ การพูดของผู้นำจะต้องเป็นการสื่อจากใจถึงใจ และสามารถเข้าถึงก้นบึ้งของหัวใจผู้ฟังได้ อันนี้จะเป็นรูปที่เราเราเห็นได้ชัดเนาะว่าเขาสื่อจากอารมณ์ถึงอารมณ์จริงๆเนาะ จากระหว่างผู้ผู้พูดกับผู้ฟังเนาะ แล้วก็ จิตวิญญาณเนี่ยถึงจิตวิญญาณจริงๆ ซึ่งเป็นทักษะที่มักจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก ในทุกวันในทุกวันนี้เนาะจะไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก และถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อย แต่เมื่อมีผู้นำตัวจริงเหล่านี้พูด คำพูดของพวกเขาเนี่ยก็จะเข้าถึงจิตวิญญาณของเรา และคำพูดของเขามักจะกลายเป็นคำพูดประวัติศาสตร์ คุณคงจำคำคุณคงจำคำกล่าวเหล่านี้ได้ดีว่ามันได้เข้าถึงจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนอย่างไรเนาะและคำกล่าวเหล่านี้ก็จะได้บันทึกได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า ข้อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกตัวอย่างให้ให้ฟังเนาะสักสองสองข้อเนาะเป็นคำกล่าวที่แบบว่าเราอ่านแล้วเราได้ได้ดูแล้วเนี่ย เราอ่านแล้วมันถึงจิตวิญญาณถึงถึงแบบลึกๆก้นบึ้งหัวใจจริงๆนะมันเป็นพอพออ่านปุ๊บเนี่ยมันมีพลังเนาะเรารู้สึกว่ามันมีพลังมากๆก็คือเดี๋ยวยกตัวอย่างของคำกล่าวที่ว่าความชนะคือความพ่ายแพ้ของวินลอมบาร์ดี้เนาะวินลอมบาร์ดี้เนี่ยเป็นโค้ชฟุตบอลอาชีพเนาะชาวอเมริกันซึ่งผู้ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของความมุ่งมั่นที่จะชนะในเก้าฤดูกาลเนี่ยในฐานะหัวหน้าโค้ชของก่อนหน้านี้ย่ำแย่เนาะกรีนเบย์แพ็คเกอร์เนี่ยกรีนเบย์แพ็คเกอร์เนี่ยเขาพาทีมไปคว้าแชมป์ห้ารายการของฟุตบอลลีกแห่งชาติเนาะ เอ็น เอฟ แอล นั่นเองและในสองฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยได้รับชัยชนะในสองครั้งแรกเกมซูเปอร์โบว์เนาะกับผู้ครองตำแหน่งอเมริกันฟุตบอลลีกเนาะหลังจากนั้นเขาก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วก็ได้รับการว่าจ้างให้เป็นหัวหน้าโค้ชเนาะแล้วก็ผู้จัดการทั่วไปลอมบาร์ดี้เนี่ยได้กำหนดระบบการปกครองที่ยากแล้วก็ผิดปกติเนาะต่อผู้เล่นของเขาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคุ้นเคยกับความพ่ายแพ้ผู้เล่นที่รอรอดชีวิตมาจากความพ่ายแพ้นั้นน่ะจากการ ผู้เล่นที่ที่รอดชีวิตมาจากการขับรถอย่างไม่หยุดยั้งเนี่ยและได้รับความเคารพภักดีต่อเขาอย่างสุดซึ้งเนาะผู้เล่นที่เคยพ่ายแพ้ที่ทีมของเขาเนี่ยก็เคารพในความแล้วก็ภักดีต่อต่อเขาอย่างสุดซึ้งเลยเพราะว่าเขาพาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จสูงสุดในในกรีนเบย์เนาะปรัชญาส่วนตัวของเขาเนี่ยสะท้อนให้เห็นในคำพูดที่โด่งดังมากก็คืออันนี้อันนี้อ่านแล้วชอบมากเลยประโยคนี้เนาะการชนะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา คุณไม่ชนะสักครั้ง คุณไม่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องนานๆครั้งเนี่ย คุณทำถูกต้องตลอดเวลาก็การชนะเป็นนิสัยเนาะ อันนี้เป็นประโยคที่เป็นปรัชญาส่วนตัวของวินลอมบาร์ดี้เลยเนาะ แล้วก็ยกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งเนาะ เป็นคำที่ว่าอ่านแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันมันเข้าถึงจิตวิญญาณจริงๆนะ คือมันทำให้เรามีพลังเนาะ ทำให้เรามีพลังที่เรารู้สึกว่าไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมแพ้เราจะกัดไม่ปล่อยอ่ะ มันมีพลังลึกมากๆเนาะ ลองอ่านดีๆนะคะ ลองอ่านแล้วก็คิดคิดตามคำพูดเนาะ คิดตามคำประโยคของเขาเนี่ย ของของดาไวเนาะ ของดาไวเนาะ ไฮเซนเซนฮาวเนาะ คือซึ่งประโยคนี้ในในข้อเก้าเนาะ ความเชื่อในอิสรภาพของเราเท่านั้นนะ จะนำอิสรภาพมาสู่เรา ประโยคนี้คืออ่านแล้วแบบโอ้เข้าถึงจิตวิญญาณมากๆเนาะ พลเอก อันนี้จะเล่าเล่าเนาะ คือไปไปอ่านประวัติของของท่านมานะ พลเอกดไวดีไอเซนฮาวเนี่ย ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองเนาะ การยกพลขึ้นบก ที่นอร์มังดีเนาะ หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าวันดีเดย์นั่นเอง ของกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรในยุทธการโอเวอร์โอเวอร์ลอร์ดเนาะ เพื่อความเพื่อช่วยเหลือประเทศต่างๆในยุโรปที่นาซีเยอรมันยึดครอง ซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายพันธมิตร พลเอกดไวเนี่ย ผู้ผู้บัญชาการสุฐานสูงสุดเนาะของกองทัพพันธมิตรในยุโรปยังวิตกกับปฏิบัติการเนาะครั้งครั้งนี้แม้ว่าจะวางแผนมาดีก็ตามเนาะในการรบครั้งนี้เนี่ย แล้วก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสของชัยชนะอย่างสูงอาจแต่แต่ว่าก็อาจจะพลิกผันได้ตลอดเวลานะ ใช่ค่ะพี่กูเรียกว่า <laughs> โอ้ดีกว่า โอเคค่ะพี่กูหากเยอรมนีจะใช้ปปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเนาะโดยยิงปืนของเรือก่อนที่ฝ่ายสัมพันธ์สัมพันธมิตรจะขึ้นบก การส่งกองทัพส่งกำลังทหารอากาศมาเนี่ยส่งกำลังทางอากาศมาเนาะกองทัพของสัมพันธมิตรอาจจะนำไปสู่ความย่อยยับได้เนาะในวันที่สี่มิถุนาเนี่ยพลเอกไฮเซนฮาวเนี่ยตัดสินใจเนาะเลื่อนวันยกพลขึ้นบกออกไปเนาะเพราะว่าสภาพอากาศที่แบบเลวร้ายมากๆแล้วก็ในวันที่ห้าเนี่ยพลเอกไฮเซนฮาวเนี่ยเรียกทีมเจ้าหน้าที่ทหารชุดชุดเดิมเนาะประชุมอีกรอบหนึ่งการพยากรณ์อากาศคาดว่าในวันที่หกก็จะสามารถ ก็จะถึงอาจจะมีลมมีฝนปานกลางเนาะแต่ก็ยังต้องเลื่อนยกพลขึ้นบกออกไปอีกครั้งหนึ่ง อาจต้องอีกหลายสัปดาห์เนาะต้องรออีกหลายสัปดาห์กว่าสภาพของกระแสน้ำอิทธิพลของดวงจันทร์แล้วก็อากาศ จะเอื้อเอื้ออำนวยให้ออกรบเนาะจากข้อมูลของนักอุตุนิยมวิทยาดังกล่าว ในที่สุดที่ประชุมก็เสนอ อย่างเป็นเอกฉันท์ให้ลงมือปฏิบัติการเนาะ ซึ่งพลเอกไฮเซนฮาวเนี่ยก็ตอบตกลง ซึ่งบ่ายของวันที่ห้ามิถุนายนพลเอกไฮเซนฮาวเนี่ยก็เขียนบันทึกสั้นๆเนาะด้วยลายมือแบบไม่ได้สวยนะเขียนวัดๆนั่นแหละ สำหรับใช้ในกรณีที่ยกพลขึ้นบกล้มเหลวเนาะท่านก็เขียนไว้ ในบันทึกนี้ระบุว่า หากการยกพลขึ้นบกล้มเหลวทุกคนไม่มีความผิด และไม่ต้องรับผิดชอบ มันเป็นความรับผิดชอบของเขาเพียงผู้เดียว บันทึกดังกล่าวของไฮเซนฮาวเนี่ยสอดเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ของเขาและมันก็อยู่ในในนั้นเป็นเวลาหนึ่งเดือน จนกระทั่งเขาเนี่ยดึงมันออกมาและยื่นให้กับผู้ช่วยแต่มันก็ถูกแซงหน้าด้วย ด้วยเหตุการณ์แห่งชัยชนะหลายครั้ง อย่างฝ่ายสัมพันธมิตรไปก่อนแล้วอันนี้ให้เราแบบเราเราอ่านแล้วเออถ้าเป็นแบบคนที่เชื่อในเรื่องแบบลี้ลับอะไรอย่างนี้ก็บอกอะไรโอ้ยมันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ท่านเขียนไว้ก่อนแล้วนะ ก่อนที่ท่านจะออกรบแล้วท่านก็เก็บไว้เนาะ แต่จดหมายที่พลเอก เขียนใส่กระเป๋าสตางค์ไว้เนี่ย ก็คือ เพราะเป็นความเชื่อเนาะความเชื่อในอิสรภาพของของเราเท่านั้นจะนำไปสู่ อิสรภาพ จะนำอิสรภาพมาสู่เราได้จริงเนาะนอกจากจะ พูดถึงในบทนี้เนี่ยนอกจากเราจะมอบโอกาส อันยิ่งใหญ่ที่จะ ทำให้ผู้คนร่ำรวยได้แล้วเนี่ยการเกิดขึ้น ของธุรกิจ การตลาดแบบเครือข่ายก็ยัง สร้างคนให้มีคุณค่าเนาะยิ่งขึ้นด้วยอีก นี่แหละคือเหตุผลว่าบริษัทเหล่านี้บางบริษัทเป็นบริษัทที่มีค่า ควรแก่การยกย่อง หาไม่ได้ทีเดียวเนาะขอให้เราเนี่ยอยากจะบอกว่าขอให้เราเนี่ยเชื่อมั่นเนาะในสิ่งที่เราทำเชื่อเชื่อให้ถึงจิตวิญญาณจริงๆดังคำกล่าวของของจอห์นวูเดนเนาะกล่าวว่าอย่าให้เรื่องที่คุณทำไม่ได้มารบกวนเรื่องที่คุณทำได้เนาะก็ อ่านลองอ่านประโยคเหล่านี้เนาะมันให้มันเข้าถึงจิตวิญญาณของเราจริงๆแล้วเราจะจะสู้แบบ กัดไม่ปล่อยจริงๆเนาะก็ประมาณนี้ค่ะโค้ชต้อมในบทนี้แบ่งปันประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ยา ขอบคุณมากครับ
เป็นพลังเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
ขอบคุณมากครับ ความเชื่อในอิสรภาพเท่านั้นถึงจะนำอิสรภาพจริงๆเข้ามาครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ยามากๆเลยครับ ได้เรียนรู้หลายเรื่องเลยเช้านี้เนาะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆ คือเหมือนผมว่าลืมไปแล้วนะ มันมีประโยคนี้ในหนังสือด้วยเหรอ ผมคิดว่าผมต้องกลับไปอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของนายพล ไอเซนฮาวนะครับชอบนะชอบนะการวางแผนของเขากลยุทธ์ของเขานำโลกไปอีกทิศทางหนึ่งครับถ้าไม่เชื่อก็ไม่มีทางที่จะได้ครับและขอบคุณพี่โกด้วยนะครับที่ช่วยพิมพ์ครับทีนี้ขออนุญาตเลยตอนนี้ เจ็ดโมงสามสิบเก้า แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่าวันนี้พี่นัทเช้านี้จะแบ่งปันอะไรกับพวกเราสินค้าชิ้นไหนเรื่องราวเป็นยังไงพร้อมส่งรูปช่วยแล้วและพร้อมฟังแล้วครับขออนุญาตเดี๋ยวเชิญพี่นัทศรีสวรักษ์บริบูรณ์เลยครับผม
สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็ ชื่อศรีสวรักษ์บริบูรณ์ ผู้เปิดโอกาสก็เรืออากาศตรี Pairat Janpum ผู้ดูแลก็คุณยาแล้วก็โค้ชต้อมแล้วก็โค้ชคุณเดี่ยว วันนี้เราก็อยากจะแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับเซรั่มวันเนาะ เดี๋ยวนะขอแป๊บนึง เซรั่มวัน เราบอกว่าเนี่ย ข้อมูลเราค่อนข้างสั้นนิดนึง มี เซรั่มหมายเลขหนึ่งที่ยืนหนึ่งทรงพลังช่วยกู้ผิวโทรมซุปเปอร์ อ่าซุปเปอร์สเต็มเซลล์ที่มาจากพืช สเต็มเซลล์ที่มาจากพืช สามารถอ่าเซรั่มเบสสูตรเข้มข้นกู้ผิวโทรมได้ห้าประการก็คือ อ่า ช่วยเรื่องการผิวแห้งผิวหยาบแล้วก็หมองคล้ำ แล้วก็ริ้วรอยผิวที่ต้องเผชิญมลภาวะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตู พลังงานสเต็มเซลล์จากพืช เพื่อการฟื้นฟูผิวโทรม สารสกัด ยอดแอสพารากัสขาว ส่วนปลายยอดคือแหล่งรวมของสเต็มเซลล์ เข้มข้น ด้วยสาร ตา บูติน คาบูติน เปี่ยมพลัง ต่อ อ่า เปี่ยมพลังต่อต้าน ผิวที่หมองคล้ำ สารสกัดจากดอก คามีเลียนสีแดง กายาเรส อ่าเบ่งบานท่ามกลางหิมะ แล้วก็เข้มข้นด้วยแอนตี้ออกซิเดนต์ เปี่ยมพลังความชุ่มชื้น ต่อต้านริ้วรอย แล้วก็ยังมีสารสกัดสเต็มเซลล์ที่ที่มาจากฝ้าย ใบอ่อนของต้นฝ้ายมีสเต็มเซลล์เข้มข้น ด้วยสารโพ โพลีฟีนอล เปลี่ยนพลัง เปลี่ยนเปี่ยมเปี่ยมพลังด้านผิวอักเสบ ต้านผิวอักเสบจากรังสี ยู วี โลหะหนัก ฝุ่น แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้เป็นต้น อาวียองวันซุปเปอร์เซรั่ม พลังงานจากสเต็มเซลล์พืชสารสกัดจากฝ้าย สเต็มเซลล์เพื่อการฟื้นฟู บำรุงผิวโทรม สารจากสารสกัดจากยอดแอสพารากัส ต่อต้านสีผิวหมองคล้ำ แม้สัมผัส ยู วี ถึง สี่ วัน แล้วก็สีผิวเข้มขึ้นหมองคล้ำ หลังสัมผัส ยู วี ถึง สี่ วัน โอ้ ชั้นผิวหนัง อ๋อ เขาให้ดูชั้นผิวหนังปกติ พลังจากสเต็มเซลล์พืชเพื่อการฟื้นฟูบำรุงผิวโทรม สารสกัดจากดอก คามีเลียนสีแดง ลดเลือนริ้วรอยเพื่อเรียบเนียนขึ้น ยี่สิบสอง เท่า เพิ่ม สารสกัดดอกคามีเลียนสีแดงเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวมากขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับคำถามและคำตอบเนาะ เขาบอกว่า อาวียองวัน เซรั่มทรงพลังเนี้ย ถามว่า ผลิตภัณฑ์ทั้งกินทั้งทาเช่นเดียวกันเนี้ย แตกต่างกับ ผลิตภัณฑ์ที่เรากินและทา อาวียง อ่า อะไรเนี่ย I am beautiful in and out อย่างไร คำตอบก็คือ อาวียองเป็นแบรนด์แรกที่นำสารอาหารประสิทธิภาพสูง เข้าฟื้นบำรุงได้ครบ ทั้งจากภายในและภายนอก ทั้งกินทั้งทาได้ครบถ้วนสมบูรณ์ Complete in and out Ulti Ultimate Beauty แล้วมีคำถามอีกว่า สามารถนำส่วนผสมในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีพิกโนจีนอลมาทาผิวหน้าได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ได้ เพราะผิดในพิกโนจีนอลในเสริมอาหารถูกออกแบบมาเพื่อให้ย่อยและดูดซึมในทางเดินอาหาร ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการซึมซาบเข้าสู่ชั้นผิว อีกหนึ่งคำถามก็คือ ทำไมเซรั่มที่มีส่วนผสมของพิกโนจีนอลเหมือนในเสริมอาหารจึงสามารถทาที่ผิวหน้าได้ คำตอบก็คือ พิกโนจีนอลนี้ที่นำมาทาผิวหน้าได้นั้นต้องใช้นวัตกรรมพิเศษในการพัฒนาสูตรให้ได้เป็นเซรั่มใสเพื่อการซึมซาบเข้าสู่ชั้นผิวได้อย่างล้ำล้ำลึกด้วยเทคโนโลยีพิกโนเทคทำให้สารสำคัญสามารถซึมซาบสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก ก็ข้อมูลเรามีประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเราก็เคยลองแล้วครั้งหนึ่งนะ ก็โอเค ใช้ได้ดี ที่ยังไม่ได้ใช้ต่อเนื่องเพราะว่าสถานภาพทางปัจจัยไม่เอื้ออำนวย อันนี้ก็ขอจบประมาณเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่นัทขอบคุณมากครับหนึ่งเซรั่มที่ยังขายดีของเราเดือนที่แล้วของปีใหม่ก็ยังมีโปรโมชั่นเนาะแล้วก็ยังกวาดไปใช้ดีมากครับราคาเดือนที่แล้วน่าจะ สองพันห้าร้อย เนาะสองชิ้น สองพันห้าร้อย บาทครับที่ต้องผสมตามหยด M หยด L แล้วก็หยด G เนาะหมายถึงว่า M ก็คือ Moisturizer ให้ความชุ่มชื้น L ก็คือให้ความของ lifting ให้ยกกระชับมากขึ้นครับแล้วก็ G ก็คือ glow คือให้ผิวใสขึ้นครับเดือนนี้มีแถมด้วยค่ะเดือนนี้มีแถมใช่ไหมไม่ชัวร์เรื่องโปรโมชั่นครับเดี๋ยวให้พี่ยารบกวนช่วยส่งรูปมาหน่อยว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นไหม